สวัสดีค่ะ ต้องตานะคะ ที่ปรึกษาการขาย Toyota Best สำนักงานใหญ่สว่างแดนดินค่ะ มาพบกับต้องตาในช่วง สาม นาทีดีๆ จาก Toyota Best ค่ะ วันนี้ต้องตาจะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับ T-Connect ค่ะ ค่ะ ระบบ T-Connect Telematics นะคะ คือนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่สามารถเชื่อมคุณและรถให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ ด้วยแอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ ค่ะ แล้วก็ T-Connect นี้นะคะ ก็จะมีในรถรุ่น Revo นะคะ แล้วก็ Fortuner ค่ะ ตั้งรถตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะคะ ต้องตาก็จะมาพูดถึงประโยชน์ของ T-Connect Telematics นะคะ ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ หนึ่ง นะคะ ค้นหาตำแหน่งรถยนต์นะคะ สามารถเช็คข้อมูลหรือตำแหน่งรถยนต์ของเราได้นะคะ หมดปัญหาเรื่องการหาที่หาที่จอดรถไม่เจอนะคะ ค่ะ สอง นะคะ ติดตามรถหายนะคะ เราสามารถติดตาม รถยนต์นะคะ ว่ารถอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ พร้อมประสานงานช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สาม นะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ลูกค้านะคะ รถน้ำมันหมดอยู่ตรงที่ห่างไกลปั๊มนะคะ ลูกค้าสามารถใช้บริการนี้ได้เลยค่ะ สี่ นะคะ แจ้งเตือนการบำรุงรักษานะคะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อรถลูกค้านะคะ ถึงรอบเช็คระยะนะคะ ก็จะมีแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน T-Connect Telematics นะคะ บนมือถือของลูกค้านะคะ ว่าให้ลูกค้านำรถเข้าไปที่ศูนย์บริการเพื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะนะคะ ข้อมูลการขับขี่นะคะ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนมา คุณสามารถเช็คผ่านแอปพลิเคชัน T-Connect Telematics ได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับ T-Connect Telematics ที่ต้องตาได้ให้ข้อมูลไปนะคะ ค่ะสำหรับครั้งถัดไปนะคะ จะมีสาระดีๆจากเซลล์ท่านไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องตาขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ